สวัสดีค่ะวันนี้มาพบช่องกินแซ่บแบบยายนาง ชาแนล คือเก่าค่ะวันนี้พามากินก๋วยจั๊บใต้ฮ่มไผ่ บรรยากาศบ่ค่อยดีปานใดมื้อนี้ ใส่ไส้ใส่ตับ ใส่เลือดหมู นี่คือร้อนบ่มีเค้าฝนเลยพี่น้อง ก๋วยจั๊บใส่สามชั้น ตุ๋นเครื่องในอยู่ ครึ่งมื้อ น้ำร้อนร้อนซดร้อนร้อนนั่นน่ะบัดพี่น้อง ร้อนคัก <laughs> กว่าเก่า มีผักกินกับเลยมื้อ สามชั้น เบิดแล้วพี่น้อง ต้มก๋วยจั๊บใส่หมูสามชั้นนำ กินบ่สุภาพประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจยายนางแหน่เด้อค่ะ